รันถ้าเธอได้ดูคลิปนี้ฉันคงจะจำเธอไม่ได้ ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเธอ
หลังจากวิกฤตโควิดเราพบยาตัวหนึ่งที่เป็นสาเหตุของโรคอุบัติใหม่เราเรียกว่าโรคคนคลั่ง
งั้นที่นี่ก็ศูนย์รวมคนคลั่งใช่ไหม
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกระจายตัวอยู่ทั่วคอนโดทุกเฟสแล้ว
เธออย่าเพิ่งย้ายพ่อเข้าไปฉันเนี่ยจะช่วยตามหาผู้ชายคนนั้นเอง
แต่ถ้าเกิดเราหายารักษาคนติดเชื้อไม่ได้ผมก็จำเป็นที่จะต้องทำลายผู้ติดเชื้อทั้งหมด
คุณเป็นใครถึงมีสิทธิ์จะเอาความสุขไปจากคนอื่น
ถ้าวันหนึ่งฉันกลายเป็นคนคลั่งขึ้นมาฝากแกฆ่าฉันด้วยนะ
ฉันจะปกป้องเธอเอง
แต่พวกเราจะผ่านมันไปได้จริงๆใช่ไหม
ฉันกำลังจะกลายเป็นคนคลั่งทุกคนอาจจะเป็นอันตรายเพราะฉัน
แกอย่าทิ้งฉันไปสิปาน